สารกำจัดวัชพืชนะครับ กลุ่มศูนย์ครับพี่น้องนะครับ ชื่อการค้า MCPA นะครับ ชื่อการค้า MCPA ชื่อสามัญ MCPA คือกันครับพี่น้องนะครับ MCPA คือกันนะครับ นะครับ เลขทะเบียนวัตถุอันตรายนะครับ 2197-2564 ครับพี่น้องนะครับ กลุ่มสารเคมีฟีโนซีคาร์บอกซิลิกแอซิด กลุ่มศูนย์พี่น้องนะครับ สารกำจัดวัชพืช สารกำจัดวัชพืช กลุ่มโอพี่น้อง กลุ่มโอหรือว่ากลุ่มศูนย์เนี่ยพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ ผักปอดนาครับพี่น้อง กำจัดผักปอดนา กกขนาก ก็คือตระกูลกกครับพี่น้อง เม็ดกลมๆ เนี่ยพี่น้อง เหลืองๆ นะครับ กกทรายพี่น้องนะครับ กกทราย แล้วก็หนวดปลาดุก หรือหญ้าไข่เขียดพี่น้องนะครับ หญ้าไข่เขียด พี่น้องที่มีปัญหาเรื่องผักกาดนานะครับ กกขนากนะครับ กกทราย หนวดปลาดุกนะครับ หรือหญ้าไข่เขียดก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นสารกำจัดวัชพืชนะครับ นะครับ กลุ่มศูนย์หรือกลุ่มศูนย์พี่น้องเนี่ย กลุ่มศูนย์หรือว่ากลุ่มโอเนี่ยนะครับ MCPA นะครับพี่น้องนี่นะครับ ประโยชน์ใช้หลังวัชพืชงอกครับพี่น้อง ในนาหว่านน้ำตมนะครับ เพื่อกำจัดวัชพืชประเภทใบกว้างพี่น้อง ใบใหญ่นะพี่น้อง ใบกว้างนะ คือเช่นผักปอดนาและวัชพืชตระกูลกก เช่น กกขนาก กกทราย แล้วก็หนวดปลาดุก หรือหญ้าไข่เขียดนะพี่น้อง ใช้อัตรานะครับ ประมาณ 500 ครึ่งลิตรนะพี่น้องนะครับ 500 มิลลิลิตรเนี่ย ต่อน้ำ 80 ลิตรนะพี่น้องนะครับ ต่อน้ำ 80 ลิตร หรือว่าใส่ขวดหนึ่งต่อน้ำ 2 ลิตรนะพี่น้องนะครับ ขวดหนึ่งต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับพี่น้องนะครับ พ่นในพื้นที่ 1 ไร่ท่านพี่น้องนะครับ นะครับ หรือใช้อยู่ประมาณ 100 ซีซีพี่น้อง 100 มิลลิลิตรนะพี่น้อง 100 มิลลิลิตร ผสมน้ำประมาณ 20 ลิตรนะพี่น้องนะครับ นะครับ พ่นในพื้นที่หนึ่งงานหลังจากหว่านข้าวนะครับ 15 วันนะครับ พี่น้อง ให้วัชพืชมันงอกก่อนนะครับ พ่น ให้ระบายน้ำออกพี่น้อง ให้ดินมันแห้งนะครับ ถ้าเกิดมีวัชพืชก็สมควรที่จะเอาน้ำออกแล้วก็จั่งค่อยฉีดนะครับพี่น้องนะครับ ฉีดแล้วประมาณ 2-3 มื้อพี่น้องนะครับ จั่งค่อยเอาน้ำเข้าพี่น้องนะครับ หลักการที่ถูกต้องนะครับ ก็คือนะครับ หลักการที่ถูกต้องนะครับ นี่คือสารกำจัดวัชพืชนะครับ นะครับ ราคา นี่ซื้อมา 250 บาทนะพี่น้อง ตัวเนี้ยนะครับ PMCPA นะครับ อีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่ อันนี้คือนะครับ มิกตอนนะครับพี่น้อง ผลิตภัณฑ์จับใบเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะครับ ผลิตภัณฑ์จับใบนะครับเนี่ย ผลิตภัณฑ์จับใบนะครับ จับใบนะครับ เพื่อให้การพ่นสารเคมีพี่น้องนะครับ มันเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือจับที่ใบนะครับ อัตราการใช้ 20 ถึง 30 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ พี่น้องนี่ครับนี่นะครับ บ่ให้ใช้ดีบ่สารเนี่ย
ดีครับ
จับใบนะ นะครับ อ่ะ สารจับใบครับผม อ่ะ นี่มืออาชีพ ต่อสู้กับวัชพืช อาชีพหลักคือฉีดยาหรือว่าหาปลาเนี่ย ฮะ อาชีพหลักคืออหย่างกันเนี่ย ซุอย่างเด้อ โอ้ พี่น้องก็ได้กินปลาค่าว ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งปลาค่าว 3 โล 2 วะตอนนั้นน่ะ ครับ ครับ 3 โล 2 โอ้ สะดอก เห็นปลาค่าวใหญ่มาก่อนมาเนี่ย มื้อนั้นเนี่ยเว้าให้ฟังอยู่ปลาค่าวเนี่ย ตัวนั้นน่ะมันจั่งใดอะใช้ มันขนาดใหญ่สุดบ่ หรือว่าเจ้า
ครับ มันใหญ่สุดก็ 9 โล 10 โลก็มี
เด้
10 กว่าโลก็มี
โอ้ ราคาที่เพิ่นซื้ออยู่ปากบ่อพ่อค้าเพิ่นซื้อเท่าไหร่ 150 บ่ มาตรฐานน่ะ
200
แม่นบ่ไอ้ชัย
โลละ 200 มื้อนั้นพวกผมขายอยู่บ้าน
ติ
นั่นก็ 200
ติ
หัวนา
ป๊าดโถ ขายให้พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าขายให้คนกิน
ซุมแม่ค้าพ่อค้าที่
แล้ว
รับซื้อปลาน่ะ
ติ คันซื้อปากบ่อ 200 แล้ว คันไปฮอดคนกินนี่ไปเท่าไหร่เนี่ย
นี่ที่นี่เขามาเอามาขายบ้านนี่ขายกันกินซื่อๆ
เออ ผมขอได้เนี่ย 150 เพราะว่าผมเบิ่งจากไอ้หยังนะ ไอ้พวกที่เพิ่นอยู่ตลาดปลา พวกไปซื้อนำพ่อค้า ไปซื้อนำพวกตลาดปลานะ
บ่ขาด 200 อยู่หั่น
ติ โอ้ ซื้อราคาดีนะใช่นะ
ครับ ราคาดีแล้วปลาค่าว
ติ โอ้ ก็เลยขอไอ้ยายพร ยายพรนั่นดอก 150 ซะ ท่านดอก ท่านดอกก็เลยนั่นเด้
ผมขายกัน
ขอบคุณติ ขายพี่น้องเฮากินได้ใช่นะ
ขายให้พี่น้อง
ติ ป๊าดติโท
บ่แม่นว่า
ติ อ๋อ ครับ เข้าใจอยู่ ผมก็เห็นนั่นอยู่ ผมก็ โอ้ หนัก ครับ โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ใช้ คันเจ้าขึ้นตะเวนเนี่ย บ่ได้กินดอก คุยกันอยู่เด้ บ่ได้มาฮอดบ้านเฮาดอก คันดอก คิดในใจ นะครับ
ส่วนมากผมสิเอาขึ้นมาขาย มาขาย มาขายในนั้นอยู่หน้าบ่อเนี่ย
เออ มีคนไปซื้ออยู่แล้ว
ครับ ราคามันดีอยู่แล้ว
ครับ โอ้ 10 โลก็มีติไอ้ชัย
ครับ
ป๊าดติโถ แม่นอยู่ ไอ้ชัย ผมเคยเบิ่งข่าว ไอ้เขาไปตกปลานำแม่น้ำนะ ตกปลานำแม่น้ำครับ มีอยู่เนาะ เด็กน้อยคนหนึ่งอยู่พิษณุโลกอะ
ครับ
มันโยนเบ็ดอยู่แม่น้ำน่านเด้ พิษณุโลกเนี่ย ได้ประมาณ 20 โลบ่ไอ้ชัย
20 โลก็มี 50 โล
20 โล
เออ 20 โลก็มี
ไอ้เด็กน้อยนั้นมันเอาไปขายตลาด พ่อค้าซื้อให้มันโลละ 50 เด้
ครับ
นั่นละ ถ้ามันเอาเงิน 3,000 เนี่ย ย่างตีนเปล่าไปนะ มีคลิปอยู่ในยูทูบอยู่ครับ ในข่าวเนี่ย
ครับ แม่น
เออ 20 กิโล
บ่ได้ว่าจังได๋กัน
ครับ
มันบ่แพงแน่แต่ปลาบึกแหละ ปลาบึกนี่เขาสิซื้อโลละ 60 50 บาท
ติ
มันเป็นปลา
ปากบ่อ
ลางเทื่อก็หม่องร้านอาหารเขามาซื้อก็ซื้อโลละ 100
ติ
ครับ ที่ร้านอาหารใหญ่ๆ
ครับ
เขามา เขาเที่ยวรถมาจอด ปลาบึกมันเอาไป
ครับ
คำว่าปลาบึกน่ะ มันบ่ขาดโลละ 100 ดอก
ครับ ผมว่ามันทีครับ ผมว่ามันเริ่มเพาะเลี้ยงได้ กรมประมงเพาะได้แล้วก็มันเริ่มหลาย มันก็เลยกลายเป็นว่าผู้ใดก็มี ผู้ใดก็มี
ครับ ตัวใหญ่
แต่ผมว่าแซ่บเด้ ใช้ปลาบึก ต้มปลาบึกอะ
ปลาบึกนี่ฮอด 100 โล ฮอด 80 โล ฮอด
ติ
50 โล อย่างต่ำๆ ก็
เออ
50
ติ
20 กว่า
ปลาบึกเท่าใด ปลาบึกไอ้ชัยขายโลเท่าใด
ขายโลหน้าบ่อลางเทื่อก็ได้ 50 บาท ลางเทื่อ 100 หนึ่ง
ติ ห้วย
ลางเทื่อ
เอาปลาบึกมาให้กินได้เป็นหยังนั่นปลาบึกอะ
โอ้ย
มันจะได้จักกิโล ปกติสิได้ไซส์ เอาไซส์
ไซส์มันเนี่ย ลางเทื่อเนี่ยมันสิพอ 20 โล
ป๊าดติโถ ต้องเอามาแบ่งพูดเนี่ย คัน 20 โล นึกว่าสัก
คันผมสิเอามาบ้านกับพวกเจ้าก็บ่กล้าซื้อเพราะว่าปลาตัวใหญ่
เออ มันใหญ่ แม่น
แล้วผมก็บ่เอามาบ้านจักเทื่อ
เออ
ที่ว่าผมไปนี่
เออ ขายปากบ่ออย่างเดียว
ปลาบึกนี่สิบ่เอาเข้ามาบ้านหันจักเทื่อเลย
เออ ติ โอ้ บ่ต้อง
มาตัวละ 50 โล
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งเฮาซื่อๆ
แม่นแม่นแม่น
แค่เฮาขายโลละ 50 บาท 40 บาท
เออ
ก็ยังบ่กล้าซื้อเฮากิน
มันตัวใหญ่
แล้วเฮาสิเอามา
เออ แม่นอยู่ แม่นอยู่ครับ
สิเอาไว้คนดูเฮ็ดหยัง
เออ เออ
เฮาไปหาต้องการอยากได้เงิน
ได้เงิน ขายปากบ่อจบเลย บ่ต้องมาเร่ขาย
บ่ บ่
ยกเว้นว่ามีคนสั่งอีหลีแน่นอน เอาชัวร์ๆ
เอาชัวร์ๆ
เออ
เจ้าสิเอาแท้ๆ ล่ะผมสิเอาขึ้นมาให้
เออ เออ
ผมสิเอามาฮอดบ้านให้
ครับ เนาะ
เออ คันเจ้าสิมาเว้าหล่อแหล่จังซี่นี่
นึกว่ามันสัก
จบ บ่ได้กิน
เออ แม่นๆ ต้องชัวร์
จบ บ่ได้กิน
อ๋อ
อยู่บ้านหันบ่ได้กินดอกปลา
เออ เนี่ย นึกว่าสัก 5 กิโล โล 50 บาทสินะ โอ้ เป็นตานั่นอยู่เด้
มันบ่มีตัวละ
บ่มีเนาะ
มีแต่บักใหญ่ๆ เลย
อย่างน้อยต้อง 10 โล
10 โลขึ้น
โอ้
10 โลกว่าโลขึ้น ครับ 20 โลขึ้น ปลาบึกน่ะที่พวกผมหาได้น่ะ
แต่ว่าปลาบึก
ในบ่อเขาน่ะ
ปลาบึกบ่อนี่บ่อธรรมชาติบ่
บ่อแบบหนองอีเลิง
หนองอีเลิงนี่นะ
เขาปล่อยแบบในหนองอีเลิงเขา
ไขมันหนาสิหน่อย
ครับ
เป็นไขมันธรรมชาตินะ บ่แม่นไขมันแบบเลี้ยงอาหาร
เขาปล่อย ส่วนมากเขาสิปล่อยในหนองใหญ่ๆ อย่างหนองอีเลิง
อ๋อ คันปลาธรรมชาติซั่นน่ะ
ครับ ปลาธรรมชาติเขาเลยปล่อยไว้เลย
ปลาบึก ปลาบึกนี่เป็นปลาแม่น้ำโขง
แบบเขาบ่ได้เลี้ยงได้เกียดอก
ปลากินพืชเด้
ครับ มันเป็นสาส่วนรวม สาหมู่บ้านจังซี่เขาเปิดให้เฮา
ครับ
แต่ว่าเขาปล่อยปลานั่นปลานี่เขาบอกเขาเด้ ครับ
ปลาบึกนี่หัวทู่ๆ ดอกปลาบึกอะ
เออ
หัวทู่
ตัวใหญ่
ครับ แต่ว่าปลาสวายนี่
คันว่าเพิ่นว่าเขาปล่อย
หน้ายาวๆ หน้าตัด
เออ ไว้โดนนี่ 80 โล
ติ 100 โล ป๊าดติโถ
ครับ
ครับ
เพิ่นเอาขึ้นเท่านั้น เฮาบ่ได้ก็จริงอยู่ แต่ว่าเห็นเพิ่นเอาขึ้นเอาหยัง ก็ดีใจนำ
ดีใจนำเพิ่นเนาะ เราจะโชคไผโชคมันนะไอ้ชัย
ส่วนมากเขาร้านอาหารน่ะ คันตัวใหญ่
เด้ ร้านอาหารเนาะ
เออ เขามานี่
ต้มยำปลาบึก บ่ต่ำกว่าไอ้ชามละ 100 บาทแล้ว ครับ มีเมนูเพิ่นครับ 100 บาท โอ้ เป็นตาสะออนหน่อยใช่เนาะ ตอนนี้
แถบบ้านเฮาบ่ได้กินดอก
ครับ ครับ แม่นอยู่ แม่นอยู่
พวกเจ้าที่มาได้กิน ขอกินนำผมโลหนึ่ง 2 โล ผมสิเอาไปขายใส่หมด
แม่น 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 ถูกต้อง ขายโลด ใช่ ขายโลด สั่นขายโลด
แม่นบ่
ยกเว้นว่าเจ้าได้มาอีหลีแล้วมาแบ่งปาดพูด ไอ้พี่น้อง นี่ คนฮู้ข่าวแบ่งกัน
คันจังเจ้าเอาผู้เดียวนี่ แค่ว่าโลหนึ่ง 2 โลเนี่ย ซุมนั้นสิเอาไปขายไส
แม่น ว่าถืก ว่าถืก ครับ บ่ได้ เออ รู้แล้ว ไซส์มันใหญ่บ่ได้
เออ ไซส์มันใหญ่
เออ ไซส์มันใหญ่ต้องมี 10 โลนะใช่นะ
ครับ 10 โลขึ้น
ยกเว้นว่าเป็นงานนะใช่
ครับ
เป็นงานเนาะ
ส่วนมากก็
เวลาเป็นงาน เออ กับงาน
คนบ้านเฮาบ่เคยกิน เขาก็ว่าอะไรล่ะ ผิดกระบุญนี่
โอ้ ของแซ่บปลาบึกเนี่ย ผิดกระบุญตรงไหนนะใช่เนาะ
จะเฝ้าตาย
โอ้ย
เฮ็ดจังได๋กินก็แซ่บ
แม่น เว้าถืก
เจ้าเชื่อผมโลด
เออ แม่นบ่
ในการกินเนี่ยผมกินมาหมดทุก
ครับ
แต่ว่าปลาบึกนี่ โอ้ แซ่บกว่าหมู่
เออ ผมก็มักต้มยำปลาบึกอะ เนื้อมันเยอะ
เฮ็ดจิ้มจุ่มบ่ เจ้าเฮ็ดผัดเฮ็ดมันเจ้าใดก็ซ่างเด้อ
ครับ
ปลาบึกนี่เนี่ยดีขนาดเลย
ครับ
ที่ว่าคันแม่นปลาบึกแท้ๆ
เออ ดึกแท้ๆ แล้ว
มันบ่แม่นปลาอีนั่น
ปลาสวาย
สวายบ่แม่นปลาหยังน่ะ
ปลาเทโพ
เออ
ครับ เทโพ
เทโพต่างหาก บึก
กระโดง ต่างหากเด้อ
ครับ สวายต่างหากเด้อ
คนละอย่าง
ครับ คนละอย่างกันเลยมัน
กระโดง กระโดง ปลาสวายกับปลาเทโพ ปลาเทพานี่ เบิ่งกระโดง
เออ เบิ่งกระโดง เบิ่งหยังมัน
ครับ
ครับ
ครับ เสียน เสียนนั่นน่ะ เห็นบ่
พวกผมนี่บ่รู้จักหมดว่าปลาใด
เออ แม่น ปลาบึกเนี่ย หัวตัดหัวทู่
ครับ
ครับ
ตาต่ำ
ตาต่ำแม่นอยู่ ว่าถืก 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 ตาต่ำ ตาต่ำ
คันปลา
สวาย
นี่ตาสูง
ตาสูง
เบิ่งตามันก็รู้จักดอก
ตาแหลมพร้อม สวายอะ
สวายตาแหลม หัวแหลม
ปลาบึก ปลาบึกน่ะ ตาต่ำ
ตาต่ำ
ตาใหญ่พร้อม
มันปลาบึก
ครับ ตาเสือโกโลอะ
ครับ
เนี่ยเซียนปลานะครับ ฉีดยาเป็นอาชีพเสริม หาปลาเป็นอาชีพหลัก นี่พี่น้อง ไอ้ถังผสมนะครับ น้ำยา 200 ลิตรนะครับ นะครับ ใช้สารจับใบนะครับ สารจับใบนะครับ พี่น้อง พื้นที่นาแปลงนี้ 8 ไร่พี่น้องนะครับ ตัวไฮ่หนองบ่ค่อยมีหญ้านะพี่น้องนะครับ เพราะว่าน้ำมันฮอด บริเวณที่น้ำบ่ถึงนะพี่น้องนะครับ น้ำบ่ถึงนะครับ เนี่ย พวกเนี้ยตระกูลกกพี่น้องเนี่ย เขาเรียกตระกูลกกนะครับ ตระกูลกก วัชพืชในนาข้าวนะครับ วัชพืชในนาข้าวนะครับ เลือกใช้กลุ่มที่ข้าวบ่ยอบได้พี่น้องนะครับ มันมีแบบแฮงๆ อ่ะ ยาแรงๆ นะพี่น้อง ฉีดไปปั๊บนี่ข้าวเฮานี่นะครับ ยอบเลยพี่น้อง ยอบก็คือข้าวมันเหลืองนะพี่น้องนะครับ ข้าวได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ เฮาก็ต้องเอาปุ๋ยมาอ่อยพี่น้องนะครับ มันจะค่อยขึ้นนะครับ ข้าวหยุดการเจริญเติบโตนะพี่น้องนะครับ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง น้ำบ่พอนี่นะครับ ใช้สารในกลุ่มที่ยาบ่ค่อยแฮงพี่น้องนะครับ ยาบ่ค่อยแฮงนะครับ เนี่ยพี่น้อง นี่คือหนวดปลาดุก หนวดปลาดุกนะครับ หรือหญ้าไข่เขียดที่เนี่ยพี่น้อง หญ้าไข่เขียดเนี่ยพี่น้อง มาเบิ่งต้นใหญ่พี่น้องเนี่ยนะครับ ต้นใหญ่ เนี่ยครับ เวลาเขาเจริญเติบโตแล้วมันจะล้มใส่ข้าวเด้พี่น้องนะครับ จะล้มใส่ข้าว ทำให้ผลผลิตเฮาบ่ดีพี่น้อง นี่คือผักแว่นพี่น้อง นะครับ ผักแว่นนะครับ ก็เขาคิดอัตราค่าบริการฉีดนะครับ ฉีดยาก็คือถัง 2 ลิตรนะพี่น้องนะครับ 350 บาทนะครับ ถ้าเกิดเป็นเป้ก็คิดเป้ละ 50 พี่น้องนะครับ น้ำยา 1 ลิตรก็ที่ผสมนะครับ ได้ประมาณถังใหญ่พี่น้อง 2 ลิตรนะพี่น้อง 200 ลิตรนะครับ นี่พี่น้อง